สวัสดีค่ะ ปุ๊กลุกไมค์ควงคู่ขึ้นเหนือพักผ่อนแบบชิลๆ น่ารักมุ้งมิ้งมาก แม้ว่าจะยังไม่ใช้สถานะว่าแฟน แต่ว่าจากการกระทำนั้นบอกเลยว่าชัดเจนมากๆ สำหรับคู่ของนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์กับพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดช เพราะว่าที่ผ่านมานั้นทั้งคู่ก็อยู่เคียงข้างกันมาเสมอ ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือว่ายามสุขก็เห็นกันและกันอยู่เสมอ คอยเป็นกำลังใจ และดูแลกันมาเป็นอย่างดี ล่าสุดปุ๊กลุกไมค์ก็ควงคู่กันไปเที่ยวที่ดอยสะกาด อำเภอปัว จังหวัดน่าน งานนี้ในไอจีของทั้งคู่ก็แชร์โมเมนต์น่ารักๆออกมาเพียบเลยค่ะ ก่อไฟปิ้งข้าวโพดกินกันแบบชิลๆ แถมทริปนี้ยังมีน้องสุนัขของปุ๊กลุกไปด้วย น่ารักมากๆ เป็นการไปเที่ยวพักผ่อนที่เรียบง่าย แต่ว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ได้เห็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม มีทั้งภูเขาทั้งลำธาร เป็นคู่ที่ไม่หวือหวา แต่ว่ามั่นคงมากๆ รู้จักกันมาหลายปีมากๆ ดูแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยเลยค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เหมาะสมกันจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ